Ford Ranger เวอร์ชันไฟฟ้าไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม เมื่อมีรายงานว่าเมื่อ หนึ่งถึงสอง วันก่อนที่ผ่านมา Ford ได้ยื่นจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ชื่อรุ่น Ranger Lightning และ Maverick Lightning ต่อสำนักทรัพย์สินทางปัญญาของสหภาพยุโรป ซึ่งเป็นชื่อรุ่นย่อยเดียวกันกับของรถกระบะรุ่นพี่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่เป็นเวอร์ชันไฟฟ้า ซึ่ง Maverick เป็นชื่อรุ่นของรถกระบะขนาดเล็กจาก Ford ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ราวหนึ่งปี สำหรับคนที่ไม่คุ้นชื่อมาก่อน ทำให้รถกระบะทั้งสามขนาดจะมีเวอร์ชันไฟฟ้าทั้งหมด และใช้ชื่อในการทำตลาดว่า Lightning เหมือนกันอีกด้วย จะว่าไปแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายแต่อย่างใด เพราะรถทุกรุ่นกำลังเดินทางไปสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้า เพียงแต่กรณีนี้มีความชัดเจนเร็วกว่าที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้ จากการรายงานของสื่อยานยนต์ cardebuts ดอท คอม เรื่องนี้มีน้ำหนักมากขึ้น เพราะไปสอดคล้องกับการให้สัมภาษณ์ของจิมฟาร์ลีย์ ซี อี โอ ของ Ford เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ว่าบริษัทกำลังพัฒนารถกระบะไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น นอกเหนือไปจาก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning นอกจากนั้นโฆษกของ Ford คนหนึ่งได้สัมภาษณ์สื่อดังอย่างจาลอบนิก ว่ารถกระบะไฟฟ้ารุ่นที่สองจะเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ไม่ใช่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ทำให้น้ำหนักไปตกอยู่ที่ Ranger โฉมใหม่ในทันที อย่างไรก็ตาม การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าทั้งสองรุ่นทำให้เราไม่ต้องมานั่งลุ้นกันว่า รุ่นใดจะมีเวอร์ชันไฟฟ้าหรือไม่มีอีกต่อไป ก่อนหน้านี้ผู้บริหารของ Ford ได้ให้ข้อมูลแล้วว่า แพลตฟอร์มของ Ranger รองรับการติดตั้งขุมพลังไฟฟ้าในทุกรูปแบบ ซึ่งรวมไปถึงขุมพลังแบบ Mild Hybrid และขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีการคาดหมายว่า Ford อาจจะเปิดตัวรุ่น พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid ในปี สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยในอีกฝากฝั่งหนึ่งอย่าง Volkswagen ที่เป็นพันธมิตรของ Ford ในการพัฒนารถกระบะขนาดกลางอย่าง Amarok โฉมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป ก็ได้เคยให้ข้อมูลว่า Amarok ใหม่รองรับขุมพลังไฟฟ้าที่บริษัทกำลังสนใจในตลาดนี้อย่างมากเช่นกันหาก Ford เริ่มจำหน่าย Ranger Lightning ในตลาดรถกระบะขนาดกลางที่สำคัญของโลกอย่างไทยและออสเตรเลียก่อนใคร น่าจะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่พลิกโฉมวงการรถยนต์ของไทยอย่างมโหฬาร เพราะตลาดรถกระบะมีส่วนแบ่งเกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายรถยนต์ในแต่ละปี ซึ่ง Ford เองก็มีจุดแข็งจากการเป็นผู้บุกเบิกในตลาดนี้ด้วยการเปิดตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ไปก่อน และเป็นแบรนด์รถยนต์ชั้นนำที่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ ในขณะที่คู่แข่งรายอื่นๆยังเป็นแบรนด์จากจีนที่ยังกล้าๆกลัวๆที่จะลงมาแข่งในตลาดนี้อยู่ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ